สวัสดีครับผมอยู่ผม SIX'MAN โอเคครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Pokémon UNITE นะครับ วันนี้จะพามาแนะนำการตั้งค่าในเกมนะครับว่า อะไรเนี่ย ควร เปิดบ้างปิดบ้างนะครับ ก็เราก็ไปดูกันเลยไป มาอย่างแรกคือ System Setting นะก็คือเป็นการตั้งค่ากับระบบของเกมนะ ก็อย่างแรกคือกราฟิกกับ frame rate ครับ แนะนำให้เปิดตามที่เครื่องไหวนะไม่ควรเปิดเกินเครื่องนะเนี่ย เปิดตามที่ มันขึ้นว่า recommend มาก็ได้คือแนะนำให้เปิดของเครื่องแต่ละเครื่องนะ ต่อมาก็เป็น ด้าน vibrate ก็คือการสั่นนะครับ ใครไม่ชอบสั่นก็กดปิดได้นะแล้วก็ display text chat กับ display voice เนี่ย เป็นน่าจะเป็นเหมือนกับช่องแชทกับไมค์นะก็เปิดไว้นั่นแหละเพื่อสื่อสารกับ คนในทีมนะครับ ก็ อันนี้ก็ ที่สำคัญของนี้ก็ มีประมาณนี้นะก็แค่ กราฟิก frame rate กับ พวก text กับ voice นะทุกคน ต่อมาก็มาดูที่ control นะครับ อันแรกเลยก็คือ opponent lock on เนี่ย มันจะมีให้เลือกอยู่3อันนะก็คืออย่างแรกคือ เป็นตีตัวที่มีเปอร์เซ็นต์เลือดต่ำสุด อันนี้นะในที่2ก็คือ ตีตัวที่มีเลือดน้อยสุด แล้วก็อย่างที่3คือ ตีตัวที่ใกล้สุด อย่างที่1กับอย่างที่2มันต่างกันยังไง อย่างที่1นะครับ ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือด น้อยสุดนะครับก็คือ สมมติว่า มี เป็น attacker นะตัวหนึ่งเนี่ย มีเลือด อยู่ประมาณ2ข้อนะ กับแท้งที่มี เลือดอยู่ประมาณ1ข้อเนี่ย ถ้าเราติ๊กอันแรกเนี่ย มันจะล็อก skill ไปตีกับ ตัวแท้งที่มีเลือด1ข้อนะเพราะว่า เปอร์เซ็นต์เลือดอ่ะมันน้อยกว่าแต่ถ้าเราติ๊กช่อง2นะ ไอ้ skill เนี่ย มันอาจจะล็อกไปที่ตัว attacker นะครับเพราะว่า ตัวแท้งเนี่ยมันเลือด1หลอดก็จริง แต่ ไอ้เลือด1หลอดนั้นน่ะ มันอาจจะมากกว่าตัว attacker 2หลอดก็ได้คือสมมุติตัวแท้งเลือด1หลอด5,000เงี้ย แล้ว attacker เลือด2หลอดอ่ะ อาจจะ 4,000 ครับถ้าเราติ๊กช่อง2อ่ะมันจะเลือกไปตี attacker ครับแต่ถ้าติ๊กช่องแรกอ่ะ มันจะไปตีแท้งนะเพราะว่า สัดส่วนของเลือดแทงอะถ้าติ๊กช่องแรกมันจะน้อยกว่า แต่ถ้าติ๊กช่อง 2 ก็คือ เป็นตามที่เห็นก็คือ เลือดของแค่ attacker เนี่ยมันอาจจะ น้อยกว่าแทงนะครับ ก็มันจะทำให้ไป เลือกตี attacker ครับ ส่วนช่อง 3 คือ closest ก็คือ ตีตัวที่ใกล้ที่สุดครับ นั่นแหละ ตามชื่อมันเลย ต่อมาก็เป็น attack control นะ อันนี้ผมเลือก อันที่2ครับ ก็คือ advanced control มันจะเพิ่มไอตัวนี้มานี่ เป็น ไอคอนที่ไว้เลือกไว้ตีพวก โปเกมอนป่านะครับ เป็นหรือว่า minion นะ ผมเขาเรียกว่า minion แล้วกัน นั่นแหละ มันจะเป็นล็อกตีแค่ minion นะ มันจะมีประโยชน์ตอนที่ เราชนเลนกับอีกฝ่ายนะ แล้วก็ เกิดการ แย่ง creep กันเนี่ย ถ้าเกิดเราเซตอันเนี้ยมา เราจะโฟกัสกับ creep ได้มากกว่า แล้วก็จะมีโอกาสล้าได้มากกว่านะครับ ต่อมาเป็น Automatic Basic Attack ก็คือ น่าจะเป็นเวลาที่เรากดค้างนะ ใช่ มันจะกดตีให้เองไปเรื่อยๆ แล้วก็ต่อมาเป็น Lock on Icon ก็คือ ถ้า ศัตรูเนี่ยมันอยู่ใกล้เราเนี่ย มันจะขึ้นไอคอนนี้มานะ เป็นการแจ้งเตือน แล้วก็อีกอย่างก็คือ เราจะสามารถกดไปที่ตัว ที่เราต้องการจะตีได้นะครับ ปุ๊บมันเหมือนจะเป็นการล็อกอะ นั่นแหละ พวก skill อะไรเงี้ยมันก็จะไปหาตัวนั้นนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยดีมาก แนะนำให้เปิดไว้ แล้วก็ move aim setting ก็คือเป็นการลาก skill เนี่ย ไปที่ไอคอน ที่ ศัตรูแสดงเลยคือไม่ต้องลากไปเล็งหาตัวคือลากใส่ไอคอนไปเลยครับ มันจะไวกว่านะ แต่นี่ผมก็ไม่เคยใช้นะครับ ก็เปิดไว้ก็ได้ครับ อันนี้ก็ ไม่น่าจะจำเป็นนะ Scrolling นี่ก็น่าจะเวลาดังนะ ก็ติ๊กช่องแรกน่าจะเป็นการ กดค้างหรือเปล่า นี่ต่อมาเป็น ด้าน skill นะครับ การ cancel ก็ ติ๊กช่องแรกไว้นะครับ ลากขึ้นที่กากบาทง่ายสุดละ ก็มาทางด้านของกล้องนะครับ Camera Movement เนี่ย แนะนำให้เปิดสไลด์ไว้นะ แล้วก็ ไอ้ความไวก็เปิดประมาณนี้นะ เปิดนี้ไว้มันดียังไง คือเวลาที่เราบวกใช่ไหม และเราใช้ skill ซึ่ง สมมติเพื่อนบวกอยู่อะ แล้วเราอยากรู้สถานการณ์อย่างเงี้ย แล้วก็สไลด์ไปดูก่อนได้นะครับ แล้วก็วางแผนก่อน หรืออีกอย่างก็คือสมมติว่า เรา วิ่งไปเงี้ยแล้วก็สไลด์กล้องไปด้วยแล้วก็ กด skill ดักไว้อย่างเงี้ยมันจะไวกว่าพอไปถึงแล้วก็เพิ่งกดนะ นั่นแหละจะมีประโยชน์มากกว่านะครับ อันนี้ก็ นี่อันนี้ถ้าเปิดไว้นะครับมันจะ เป็นการเปิด stat การตีนะครับ basic stat ก็คือโปเกมอนทุกตัวเนี่ยมันจะมี passive คือตีครั้งที่3แล้วมันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มมาใช่ไหมก็คือถ้าเกิดเปิดอันเนี้ย มันจะขึ้นเกรดมา โชว์ครับ แล้วก็ต่อมาเป็นอันนี้ show cooldown decimal ก็คือเป็นการโชว์ cooldown เป็นเลขทศนิยมนะครับ สมมุติว่าใช้ skill ไป cooldown 7 วิเนี่ยมันจะลดเป็น 6.9 6.8 6.7 นะไม่ใช่ลดเป็น 7 6 5 นะครับแต่ว่าอันนี้มันจะ แสดงทศนิยมให้เราเห็นนะครับก็เปิดไว้ก็ได้ไม่เปิดก็ได้นะครับแต่ผมเลือกที่จะเปิดไว้นะส่วน Audio ก็คือ อันนี้ก็แล้วแต่คนเลยนะครับว่าอยากให้ดังเท่าไหร่นะ ปึ๊บอันนี้ก็ไม่มีอะไรแหละ ครับ ก็สำหรับ การตั้งค่า ก็มีประมาณนี้นะ ก็ แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับก็ยังไงผมก็ คิดว่า ไอ้ที่สำคัญสำคัญเลยเนี่ย มันจะมี ตรง นี้นี่ตรง control นี่ ลองปรับตามผมไว้แล้วนะแล้วก็ไอ้อันเนี้ย การล็อกไอ้เลือดเนี่ย มันใช้ตามสถานการณ์นะครับ แล้วแต่สถานการณ์เลยว่าจะใช้ไหนแต่ก็ อันเนี้ยคือแนะนำให้เปิดไว้เลยไอ้ที่ล็อกตี creep เนี่ย automatic ก็เปิดไว้เนี่ย เปิดตามผมก็ได้นะ ประมาณนี้นะ โอเค ปึ๊บ ครับก็ วันนี้ก็ น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ก็สำหรับ คลิปต่อไปนะครับใครอยากให้ทำอะไรก็ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะเวลาที่ผมอัพคลิปเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนนะ แล้วก็สุดท้ายนี้ครับ See you.